สวัสดีครับวันนี้เราก็มาหาตีหมึกกันที่ หาดแหลมเสด็จเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ประมาณหกโมงสี่สิบ จะมีตัวหรือเปล่านะครับ อากาศเย็น ใช้ได้ เดี๋ยวน่าจะลองเดินไปถึง หลังวัดปลายหิน ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ตัว มีตัวจับหรือเปล่าเพราะมาตีสักพักแล้วยังไม่มีตัวจับเลย แล้วก็มีพี่เขาพี่ๆเขามาตีกันอยู่สามคนนะครับมาตั้งแต่ประมาณตีห้ากันยังไม่มีใครได้ตัวเลย จะรอดแถวหรือเปล่าครับวันนี้ วิสาก เวลาเจ็ดโมงยี่สิบนะครับ รอแถวแล้วครับวันนี้ตัวแรกมาแล้ว สลุดไหมวะ ว้าวไซส์สวยด้วย ไซส์สวยเลยนะครับตัวนี้ สวัสดีจ้าน้องลิงจ๋าจ๋า นี่นะครับ ตัวแรก ไซส์มาตรฐานนะครับ นี้มาหลุมที่เคยได้ประจำนะครับแต่วันนี้ ยังไม่มีตัวจับเลยครับตีตีมาสักประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีแล้วนะครับ เป็น นายโยแทบทุกสีนะครับเนี่ยที่เอามา ลมเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับ โอ้ยปลาขึ้น ไม่ได้เอาคันตีปลามันครับเห็นปลาสากขึ้นหลายทีแล้ว น่าเสียดาย ฝูงปลาขึ้นดีมากครับวันนี้ แต่ลมก็แรงเช่นกัน เหลี่ยมข้างหน้านี่น่ามีตัวฮะตัวตีมา <laughs> เป็นสิบไม้ก็ยังไม่มีตัวจับเลย ปกติเอาคายักมาลงครับตรงนี้ก็ได้ตัวประจำนะครับแต่วันนี้ทำไมไม่รู้เงียบเงียบ เหลี่ยมนี้ โดนทุกรอบที่มาแต่วันนี้เงียบกริบเลย อีกสักสิบนาทีถ้ายังไม่มีตัวจับผมก็จะเดินกลับไปที่หาดแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่หัวแหลม เหลี่ยมนี้มาได้สองตัวแล้วครับเดินกลับอยู่แล้ว ไม่รู้จะมีตัวอีกไหมนะครับเมื่อกี้เดินมาได้ สองตัว กดถ่ายไม่ทันครับเมื่อกี้กดกล้องไม่ติด ไม่รู้จะมีให้จั่วอีกไหมเนาะ น้ำใสมากเลยฝูงปลากระบอกเต็มเลยฮะ ยังมีตัวไหม